กานต์ วิภากรโพสต์บอกให้ใจเย็นๆ หลังเสก โลโซ โดนคุก 2 ปี 18 เดือน เตรียมแถลงข่าว ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ครอบครัว หลังจากที่ร็อกเกอร์คนดังเสก โลโซ ถูกศาลพิจารณาคดี จำคุก 2 ปี 18 เดือน โดยไม่รอลงอาญา จากคดีเสพยาและต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เหตุเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2560 นั้น ล่าสุด กานต์ วิภากร ภรรยาของเสก โลโซ ได้โพสต์ข้อความผ่าน IG โดยระบุว่าสงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร รบกวนสื่อมวลชนทุกแขนง กรุณาทำข่าวให้อย่างมีเหตุผลและความเป็นจริง กระบวนการยังไม่จบ อย่าเพิ่งสรุปนะคะ มันวุ่นวายเสียหายไปหมดเลย ทั้งงานที่รับไว้ นั่น นู่น นี่ เลอะเทอะกันไปหมด เพียงแค่การนำเสนอรุนแรงเหลือเกิน มันยังอยู่ในกระบวนการนะคะ ยังไม่ถึงที่สุด และทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ว่าผลจะออกมายังไง ถ้าอยากสัมภาษณ์ก็จะให้สัมภาษณ์เย็นนี้แน่นอนค่ะ ไม่หลบไม่หนี แต่สื่อเยอะ ถามทีละสื่อ ตอบทีละสื่อ การก็ตายแน่นอน ขอโทษนะคะ ที่ขอเวลาหน่อย อีกนิดค่ะ ได้คำตอบทุกคำถาม ไม่อิดออด เจอกันเศรษฐศิริ 5 โมงเย็นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ